ครับ
โอเคครับ
อ่ะวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ผมนึกว่าคุณจะเอโย
ไม่ไม่ผมผมกำลังเลยอยู่เอ๊ะว่าผมต้องแนะนำตัวก่อนหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสี่สามสอง
โอเคครับเอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
อ่ะโอเควันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเอ้ยไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
เอา
อ่ะแน่นอน
อ่ะคุณก่อน
แน่นอนครับผมตอนนี้พวกเราก็คือแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็พร้อมมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับ งานที่จะเกิดขึ้นนะครับ Between the Stars นะครับ PROXIEversary ครั้งที่ สอง ของพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
โอเคฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมากๆครับผมรับรองว่าในโชว์เนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกๆจัดเต็มให้ทุกคนรอชมกันอยู่แน่นอนครับ
ค่ะจริงๆก็คือเป็นการครบรอบ สอง ปีที่เดบิวต์มาเนอะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความเติบโตของเราสองปี
ถ้าเรื่องส่วนสูงนี่ของคิมอาจจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
อืมมันแล้วเขามาถึงอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
ก็รู้สึกพวกเรา PROXIE ได้รับโอกาสมากมายมากขึ้นครับในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา แล้วก็จากเด็กในวันนั้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่เด็ก คือแบบแต่ก่อนเวลาคนถามอายุก่อนก็จะรู้สึกว่าแบบเด็กมากๆอะไรครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบน้องๆเด็กกว่ามากมาย ฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์มากขึ้นครับ จนวันนี้ได้มาเป็นงาน Between the Stars ที่เชื่อว่าได้ได้พบเจอทุกคนแล้วก็เหมือนมาสร้างแลนด์มาร์คให้กัน
อ่ะ Between the Stars มันคืออะไรยังไงบ้างคะ
อ่ะยังไงครับคุณโชกุน
รู้สึกว่า Between the Stars ครับผมคือคุณรู้สึกว่าดวงดาวครับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าดวงดาวจะอยู่ที่ไหนก็เป็นดวงดาวครับผม ยิ่งแบบ user ของ PROXIE เองเนี่ยก็คือ user คือดวงดาวของ PROXIE มีดวงดาวหลากหลาย ชนิดหลากหลายดวงอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของพวกเรา PROXIE ครับ
เส้นทางระหว่างดวงดาวเหรอ
ใช่ครับผม
เป็นอย่างนั้น
ครับผม
ครับผม
แล้วระหว่าง PROXIE ไปหา star แต่ละดวงแต่ละดวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆแล้ว
แล้วแต่ใครจะตีความ
มันมันตีความได้หลายแบบ
ใช่ครับผม
เพราะว่าดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆ อย่างสมมุติเรามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นดาวเหมือนกัน แล้วก็จะได้รับแสงสว่างจากดาวเหมือนกัน
จริงๆหรือว่า
เราจะถึงดวงดวงดาวไหม
อ่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วการเดินทางของพวกเราครับผมมันก็มีจะเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมเหมือนกับการเดินทางที่เรากำลังค้นหาครับผม
ดาว
เรากำลังเหมือนตามหาความฝันของเรา
ถูกต้อง
ถึงดาวนี้แล้วเราไปดาว
ถึงดาวนี้แล้วเราไปดาวดวงนี้ต่ออะไรนะฮะ
มีมีดาวหลายดวง
ใช่
อ่าใช่ครับ อย่างดาวนาแม็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้อ
แล้ววันนี้จะความพิเศษอะไรยังไงแค่ไหนคะเป็นสองปีที่แบบบ่มกันมา
ครับก็ถ้าถ้าพูดได้เท่าที่พูดได้แล้วกันครับ ก็จะมีความพิเศษที่น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับและที่สำคัญพูดถึงการเดินทางของดวงดาวเนี่ยผมอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับนี่ครับ คือถ้าทุกคนมาที่งานวันนี้ทุกคนจะได้
มี prop
พาสปอร์ตพาสปอร์ตขึ้นมาครับผม
ทำไมมีกันหมดเลยอะ
กับโปสเตอร์ข้างหลังนะ
โปสเตอร์ข้างหลังครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนจะได้ในงานนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นสแตมป์นะครับว่าเราได้เดินทางมาถึงงาน Between the Stars แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือเหมือน feel เหมือนพาสปอร์ตที่แบบเราเราเข้าประเทศต่างๆ เราก็จะได้ปั๊มว่าโอเคเราได้เข้าประเทศนี้เรียบร้อยแล้วเราได้มาเยี่ยมงานนี้แล้ว แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แอบ spoil อยู่ข้างล่างด้วยครับเป็น question mark ทิ้งไว้
spoil เหรอพี่ มันไม่ได้ spoil หรือเปล่า คือเป็น question mark คือจริงๆแล้วเราคือเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับมันคืออะไร
ใช่ใช่ใช่
อองลีรู้แล้วอองลีกำลังจะบอก
อ่ะเอาลี
อังลีว่ายังไง คิดว่า question mark นี่คืออะไร
เอออันนี้เออผมว่าเป็นครบรอบสามปีปีหน้าครับ
เอ่อ อ๋อ ก็อาจจะเป็นไปได้ดวงดาวดวงต่อไป
ดวงดาวดวงต่อไป
ครั้งนี้สองรอบเลยความแตกต่างหรือว่าเหมือนยังไงกับสองรอบนี้บ้างคะโซเอาสองรอบด้วย
ความเหมือนแน่นอนคือความอบอุ่นครับ แล้วก็ความทรงจำที่เราจะสร้างด้วยกันครับ แล้วก็ความแตกต่างก็รู้สึกว่าเออวันนี้เราเราครอบครัวใหญ่โตขึ้นครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เอ่อทำโชว์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันด้วยวันนี้ครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเออปกติเราเห็นโชว์ของ PROXIE มาเยอะและตามงานต่างๆเนี่ยวันนี้ความพิเศษของมันคืออยู่ตรงไหน
พิเศษคือวันนี้เราไม่ร้องเลยครับ เดี๋ยวรอให้แฟนๆร้องครับผม
โอเคเยี่ยม
ล้อเล่นครับล้อเล่นนะครับ ก็จริง ๆ มันมีบางอย่างที่อาจจะกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เราเพิ่มเติมหรือว่าปรุงแต่งขึ้นมาครับผมให้มันมีแบบมิติอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับของวันนี้
อย่างตอนนี้เนอะทุกคนแบบออกโซโล่กันครบแล้วยกเว้นอองลี วันนี้อองลีจะเดบิวต์บน stage ไหมคะโซโล่
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับผม
อาจอาจจะเป็นกลิ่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 น
อาจจะเป็นอะไรบางอย่าง
มาแต่กลิ่น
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 ครับผม
มาแต่กลิ่นรูปและเสียงยังไม่มา
ใช่ครับ
ยังไงก็พูดถึงโซโล่แล้วโซโล่ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะที่ที่ออกมาแล้ว
ทีละคนเลยไหม
อ่าเรามาเริ่มจากคนแรกเลยไหมฮะ
คุณก่อนครับผมคุณปล่อยปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าชอบไหมเดี๋ยวลองบอก
ได้ครับ
just talk ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆต่างชอบกันมากๆจริงๆรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบพอของตัวเองคนต่อๆไปปล่อยแล้วทุกคนบอกว่าแบบเป็นหกสีหกรสชาติจริงๆครับผมแบบว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆครับผมแล้วพี่การคนที่สองเป็นไงครับ
ครับของผมก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนแล้วกันครับ ก็รู้สึกว่ายอดสตรีมมิ่งเองหรือว่ายอดวิวต่างๆ ทั้งของผมและของน้องๆ ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราตลอดครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนักครับผม
ครับผมกับพี่กันเพลงอะไรนะพี่
ของผมคนในใจ My Only One ครับ
เออ
ของกรเป็นไวรัสซ้ำๆครับ
เออ
ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ต้องขอบคุณ Brothers Music ก่อนเลยครับ ที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้เอ่อสองปีนี้ก็ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็มีผลงานโซโล่ของแต่ละคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่ช่วยกันแบบเล่นแผ่นเสียง ช่วยกันทำ challenge อะไรอย่างงี้ด้วยครับ ก็ฝากโซโล่ของพวกเรา PROXIE ด้วยครับ
ไปวิกเตอร์
เอาวิกเตอร์ครับ
ของผมก็รู้สึก feedback ดีมาก ๆ ครับ ก็รู้สึกเอ่อเรื่องอะไรดีใจมาก ๆ ครับ ที่ทุกคนชอบฟังเพลงของพวกเราแล้วก็ของผมด้วยครับ ก็ล่าสุดที่เช็คมันหกแสนแล้ว
อ่า good job good job
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่
อ้อนอ้อนให้ถึงล้านไวๆเลย
ออนถึงล้านเอ่มถ้าล้านหนึ่ง
เอาแล้ว
ถ้าล้านหนึ่ง
มาแล้วนะ
ถ้าล้านหนึ่งยังไงครับ
เดี๋ยวผมจะชวนพี่ติ๊กเต้น
เออ
มุกเดิมเลยมุก Crazy Love เลย
แล้วพี่ติ๊กก็หนีเข้าป่าแล้วพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กก็หนี
เลยเราอ่ะ
วิกเตอร์อาจจะต้องตามพี่ติ๊กไปในป่านะไปสอนเต้น
ใช่ อาจจะต้องเต้นในป่าครับ
วิกเตอร์ชื่อเพลงวิกเตอร์ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่อเริ่มก่อน If I Could ครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับของคิมนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปนะครับ กับเพลงพร้อมจะไป Take Off นะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถรับชมรับฟังทุกเอ่อใน YouTube ของพวกเรา PROXIE ได้แล้วนะครับ คิมเองก็ดีใจมาก ๆ ครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่คอย support แล้วก็ติดตามคิมมาตลอดครับผมก็หวังว่าในอนาคตเราจะ ติดตามอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากฮะ
งั้นคุณฝาก challenge ของคุณด้วยหรือเปล่า
challenge challenge ของคิมอะครับจริงๆแล้วง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นดึงเพื่อนฮะอย่างที่ทุกคนวันนี้ได้เห็นอาจจะก่อนมาครับวันนี้คิมลากทุกคนมาที่ fan meet นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น challenge เต้นน่ารักน่ารักนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กคิม underscore พร้อมจะไปให้คิมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะแล้วคนที่ หกยังไงครับ
อ่าชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงครับอืม
อย่าบอก
เอ่อไม่แน่ใจเลยครับ
ได้
ไม่แน่ใจเลยไม่ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็รอติดตามกันนะครับผมใกล้แล้วครับ รอพี่คิมได้อะไรนะครับ วันนี้เลยครับเอารอเล่น
แต่อ่ะโซโล่ซิงเกิลของแต่ละคนมันฉายความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาแล้วของอองลีเป็นยังไง
ของนี้ก็แน่นอนครับว่าจะไม่เหมือนเพื่อนๆอีก ห้า คนแน่นอนครับ เพราะว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า taste แล้วก็สิ่งที่ชอบต่างกันครับผมแล้วก็เอ่อเอาเอานี้คิดว่าทุกคนน่าจะพอฟัง หก คนรวมกันเราจะได้แบบสีสันที่แตกต่างกันครับใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ของคนอื่นมีเนื้อร้องอองลีไม่มีเนื้อร้อง
ของนี้เป็นเอ่อมีแต่ดนตรีครับ
แล้วแล้วแล้ว
ดนตรีแนวไหนอะไม่มีท่าเต้นแล้วแหละ
ไม่มีท่าเต้นด้วยครับแบบว่าปล่อยเป็น beat แล้วให้คนไปแต่งเนื้อร้อง
Open verse
Open verse
เพลงเลย
อะไรนะครับผมไม่มีชื่อเพลงด้วยครับ
เป็น Open Name เหมือนกันฮะ ช่วยช่วยคิดด้วยครับ
เปิดรับนะฮะช่วยกันคิดชื่อหน่อยนะฮะ
เป็นแบบว่า custom song ให้องลีครับผมเดี๋ยวใช่ครับ
อองลีร้องเพลงของใครได้บ้างแล้วในโซโล่อัลบั้มซิงเกิลแต่ละแต่ละคน
โอ้ยผมร้องให้ทุกคนเลย
เฮ้ย
อ
ของกรเนอะกรล้านแตกไปแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ครับดีใจมาก ๆ เลยครับก่อนตาม feedback อยู่ตลอดครับ ทั้งทางเอ่อแอปแดงเอง หรือว่า TikTok ผมผมรู้
แอปดำ
แอปดำนั่นเองนะครับ ก็ดีใจดีใจจริง ๆ ครับ คือคือพอก่อนเห็นแบบ challenge ที่ user หรือว่าอาจจะพี่ ๆ หลาย ๆ คนที่แบบเพิ่งเข้ามาได้ฟังเพลงแล้วแล้วมันติดหูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ create สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลยครับ แล้วก็อยากจะฝาก challenge ของเพื่อน ๆ ทุกคนด้วยครับ เพราะว่าพอเห็นว่ามันแบบเออเริ่มไวรัลมันมันสนุกมาก ๆ เลยครับใช่
นอกจากนอกจากอันนี้แล้วเนาะเห็นเพิ่งอ่ะมีมีเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหม
อ๋อล่าสุดของ
ครับ ล่าสุดของคิมครับ
ของคิมว่าผมก็ใกล้จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผมคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้ครับ กับเพลงเอ่อหยดใจนะครับผมก็ประกอบละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะครับ ช่องสามนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้ฮะ
แต่ว่า PROXIE นี่ก็คือยืนหนึ่งเรื่องไปเป็นพระเอก เอ็ม วี ในหลาย ๆ เพลงของเพื่อนๆศิลปินเนาะเออยังไงบ้างคะเรา กับกับสถานะตรงนี้พระเอก เอ็ม วี ทั้งหลาย
อ๋อ
อ๋อ
โลกเลยเมื่อกี้
โลกเลย
ตกใจฮะ
โลกลากเลย เอ๊ะยังไงนะ
รู้อะไรมา
อ๋อผมบอกตรงผมยังไม่มีครับ อยากอยากมีอีกก็ได้ครับ มีก็ได้ครับ
มีอีก
มีได้เยอะครับมีได้เยอะครับมีได้เยอะ
มีได้
ก็สนุกสนุกดีครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับ ที่ทำให้พวกเรา PROXIE เองได้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสด้วยแล้วกันนะครับ ที่ให้พวกเรา PROXIE เองได้ลองทำอะไรหลากหลายมากๆเลยก็ดีใจครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเล่น เอ็ม วี อีกครับจริงๆ ไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้ครับ ผมเป็นแบบ
ตัวร้าย
ตัวร้ายหรือเป็นแบบ
ริ้วล้อก็ได้ผมเป็นริ้วล้อ
หรือผมเป็นแค่คนกวาดใน เอ็ม วี นิดนึงก็ได้ฮะขอแค่ได้ออกนิดนึงเป็นยามก็ได้เป็นภารโรงก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ฮะ
เคยเป็นหมดแล้วเนาะผมติดตามอยู่มันมี
เคยไปหมดแล้ว
PROXIE การละคร
อ่า
ผมชอบมากเลยตอนพี่กันแบบอันเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยเขาก็ไปรื้อดูอีกเลย <laughs> คุณหาให้ผมโดนมีมอีกแล้วเนี่ย
หลัง
ครับผม
จากจบ solo single ของแต่ละคนแล้ว การมารวมกันอีกครั้งของซิงเกิลของ PROXIE จะยังไงฮะ
อ๋อจริง ๆก็จริง ๆ ก็รอติดตามได้เลยครับ ผมพูดได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนครับผมแต่อาจจะต้องรอให้โซโล่ทุกคนแบบว่าได้ทำงานให้เรียบร้อยก่อนครับผม
ภายในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมฮะกับซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
อ่าอ่าขออีกทีครับ
ภายในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมฮะซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
เอ่อก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับผมก็คิดว่าน่าจะปีนี้ครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ
โจทย์ยากขึ้นไหมฮะ ด้วยความเป็น PROXIE ที่มันแบบโตขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็เออเราก็แบบว่าขึ้นมาระดับ top แนวหน้าของ top T-Pop เมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แอบเขินๆอยู่ครับก็ยังไม่กล้าพูดว่าเป็นแนวหน้าเลยครับครับก็จริง ๆ ผมว่าเดี๋ยวคอนเซปต์ทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆ เติบโตขึ้นตาม character ของพวกเราแต่ยังไงก็ยังมีกลิ่นอายความเป็น PROXIE ความขี้เล่นความเป็นสนุกสนานความเป็นสีสันอยู่แล้วครับผม
อย่างงั้นให้ฝากแล้วกันนะโอเคครับ
ได้ครับ
งานวันนี้งานวันนี้กับสิ่งความเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆของ PROXIE จะได้เจอกัน
อ่าวิกเตอร์อยากฝากอะไรไหมครับ
ผมก็ขอฝาก fan meet รอบที่สองของพวกเรานะครับผม ชื่อว่าเอ่อ Beyond เอ้ย Between the Stars ครับผม
Beyond
ขอโทษครับ
fan meet fan meet ครบรอบสองปี
Second PROXIEversary Celebration Fan Meeting
เอ้ยเสียงเสียงหล่อมากเสียงหล่อมาก
แหบแหบเสน่ห์เหลือเกิน
Second เสน่ห์มาก
Second PROXIEversary Celebration Fan Meeting Between the Stars ฝากด้วยนะครับ fan meet ครบรอบ สอง ปีของพวกเรา PROXIE นะครับ
ครับผมก็
วันนี้แหละ
เตรียมพร้อมเสิร์ฟความอบอุ่นความสนุกให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับใครก็ที่อาจจะไม่ได้มาชมในวันนี้พวกเราก็มีรอบออนไลน์นะครับตอนรอบหกโมงเย็นนะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยกันอ่าฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา PROXIE ทั้งหกคนด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่ครับผมก็มาสนุกกันแล้วก็มาสร้างความอบอุ่นสร้าง moment ที่ดีๆไปด้วยกันในวันนี้แล้วกันนะครับ
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบว่าประกาศคอนสองในใน fan meet หรือเปล่านะ
เอ่อ
เนี่ยพี่กันพี่กันนะพี่กันไปพูดไว้ฮะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูก่อนดูดูดู user ก่อนดู user
อ่ะดูดู user ก่อน
user ก่อน
อ่าอันนี้พี่รุ่นหนึ่งแล้วนะ
ไม่รู้ครับ <laughs> หนีดีกว่า
อันสำหรับแฟน PROXIE ต่างต่างประเทศที่แบบมีวันนี้ไม่ได้มีโอกาสมาดูแล้วแบบอาจจะได้ดูจากจากซื้อบัตรมาดูทางออนไลน์เอาอ้อนเขาหน่อย เอาเป็นภาษาต่างประเทศนะ
ภาษา
อ่า
ภาษาต่างประเทศ
ภาษาจีนได้ไหม
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
ภาษาจีนเลย
อ่ะก่อนไหม
โอ้โหภาษาจีนเลยเหรอครับ
你好
อ่านี่ฮะ
อ่า
เอ่อ 我在สยามพิคเน่
อ่า
ครับผม
ผมไปไม่ไปไม่เป็นไรครับ Um, to all international fans, so today we're having our fan meeting and it's our second year anniversary. So thank you all for being always being there for us and let's enjoy the show today. For those that can cannot come today, it's okay. You can watch us like stream online and yeah, I hope you enjoy the show.
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
โอเคครับอ่ะขอท่าแบบเท่ๆเลยเท่ๆท่าของซิงเกิลของแต่ละคนเลยอ่ะมา
โอ้โห
มันจะไม่เท่
หนึ่งสองหนึ่งสอง